ทุกคนร่วมใจครอบครัวฟุตบอลไทยทุกก้าวที่ลงไปเหยียบพื้นสนามเกียรติของช้างศึก ทีมชาติไทย ต้องเกรียงไกรดังสายเลือดบนผชน Everyone joins in Thai football family. Every step down, step on the field.
สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เกี่ยวกับคะแนน ranking ฟีฟ่าของเรานะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเราเสมอกับทีมสปปลาวมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ใน FIFA Day International A-Match ประจำเดือนพฤศจิกายน ก็มีเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับ ผมก็ขอทวนอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่เราเสมอกับทีมชาติ เลบานอนมานะครับ เรา ลบคะแนนไป ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราคงเหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ คะแนนนะครับ แต่หลังจากที่เราเสมอนะครับ ทีมชาติสปปลาวเราก็ลบไปอีกนะครับ สองจุดแปดแปด คะแนน สรุปแล้วนะครับ การเสมอ สอง แมตช์เนี่ยทำให้เราติดลบไป สาม กว่านะครับ สาม กว่าคะแนนนะฮะ แล้วก็ สาม กว่าคะแนนที่ว่าเนี่ยมันทำให้ ranking ฟีฟ่าของเราจากอันดับที่ เก้าสิบหก นะครับ ก็ทางอย่างไม่เป็นทางการนะ ตอนนี้เราก็หล่นลงมา สอง อันดับ ก็คือทีมชาติเบลารุสนะครับ แล้วก็ทีมชาติโมเซมบิก ก็แซงเราขึ้นไปครับ ตอนนี้อย่างไม่เป็นทางการเราน่าจะอยู่ที่อันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็รอฟังการประกาศ ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนี้นะครับ จะมีประกาศทางด้านฟีฟ่ามาครั้งหนึ่งว่า อ่า ranking ฟีฟ่าของทีมชาติไทยเราอยู่อันดับไหน แต่เท่าที่คร่าวๆนะ เท่าที่ผมดูเราน่าจะหล่นลงมาสองอันดับ ตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาทบทวนบางสิ่งบางอย่าง คลิปนี้สำคัญนะ มันเหมือนเชือกที่มันพันเข้าเรื่อยๆ แล้วเรา อ่าไม่ไม่ใช่ว่าท่านจะจะจะไม่เข้าใจนะ เพียงแต่ว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยบางครั้งนะครับ อ่าบางท่านก็อาจจะ อาจจะเกิดอาการสับสน และยิ่งแฟนบอลไทยที่ไม่ได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลไทยในระบบนี้เลยเนี่ย ก็ยิ่งจะสับสนไปกันใหญ่ครับ ดังนั้นนะครับคลิปนี้จึงสำคัญ ผมจะค่อยไล่เรียงนะ ก่อนหน้าผมจะทำคลิปในช่วงนี้นะครับ เมื่อ อ่าห้าหกคลิปที่แล้วเนี่ย ผมพยายามปูมาตลอดพูดมาตลอดว่าการแข่งขัน AFF ปลายปีเนี่ย มันจะเกิดเหตุการณ์ที่มาอาจจะกระทบ กับระบบทีมชาติไทยที่เรากำลังเดินมาตอนนี้อย่างอย่างดีนะ เราเราเดินทางมา สิบเอ็ด เดือนเนี่ย โค้ชอิชิทำทีมมาได้ดีมากครับ เราไต่อันดับขึ้นมาถึงอันดับ top เก้าสิบ ได้ตอนนี้นะครับ และเราก็มาพลาดเมื่อคืนเนี่ยทำให้เราร่วงมา สอง อันดับ ทำให้เราจาก เก้าสิบหก ตอนนี้เรามาอยู่ที่ เก้าสิบแปด ตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมบอกว่า AFF เนี่ย มันเป็นการแข่งขันในภูมิภาคของเรา เวลาทีมในย่านอาเซียนเนี่ยเจอกับเราเนี่ยเขาจะเกินร้อยกับเรา เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงเป็นสิ่งที่เขามาทุกรูปแบบครับ คือมันจะเป็นบอลมีตำราบ้างไม่มีตำราบ้างอะ บอลที่ย่านบ้านเราเนี่ย ในขณะที่โค้ชอิชิเนี่ยเขาเคยชินกับบอลในระดับ คลาสอีกแบบหนึ่งที่ญี่ปุ่นเขาจะเล่นไปอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับแต่ถ้าเกิดทีมในลักษณะของอิชิถ้าเล่นได้เต็มศักยภาพนะนักเตะมี passion พร้อมและมีตัวเตะที่ดีนักเตะที่ดี และทำทีมได้เนี่ย ทีมในย่านอาเซียนเราจะไม่สามารถเอาชนะได้เลยเหมือนกับ เวียดนามไปพิสูจน์ในระดับเอเชียคือเอาชนะไม่ได้แต่ไทยเราไปตามระบบอิชิ นะครับสามารถเล่นกับทีมระดับเอเชียได้ แต่เวียดนามเนี่ยไปเจอทีมระดับเอเชียก็ไปไม่ได้ครับ แม้กระทั่งอินโดนีเซียเนี่ยถึงแม้จะโอนตัวผู้เล่นมีลูกครึ่งลูกเสี้ยวเข้ามาจากเนเธอร์แลนด์ก็ยังไปเจอต่อนะฮะไปลักษณะไปได้แค่เสมอยังชนะไม่ได้สักทีมเลยฮะ แต่ทีมชาติไทยเรานะครับก็ชนะมาหลายทีมครับ ที่เป็นทีมที่อยู่นอกย่านอาเซียนเรา ที่ผ่านมานะครับ นี่นี่เป็นบทพิสูจน์ว่าเราต้องมองเห็นภาพนะว่าอิชิก็ทำตรงจุดจุดนี้ได้ แต่ทีนี้ ฟุตบอลในย่านอาเซียนเนี่ยถ้าให้ผม อาจจะให้ข้อจำกัดความเลยคือเขาสามารถชนะทีมที่อ่อนแอได้ นะครับไม่มีใครสู้อาเซียนได้ถ้าทีมนั้นยังไม่ยังไม่ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งอ่ะถึงระดับเอเชียเนี่ย จะแพ้ทีมในอาเซียนเพราะอาเซียนเนี่ยเขาจะมี เทคนิคลีลาของอาเซียนของเรานี่แหละเก่งเก่งมากครับ เก่งมากแล้วเอาชนะยากมาก แต่ถ้าเกิดว่าทีมไหนนะ ผลักระดับตัวเองขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งนะ ไปถึงระดับเอเชียเมื่อไหร่นะ เอาแค่ในในระดับโอมานนะครับในระดับ คีร์กิสถานทาจิกิสถานเนี่ย หรือระดับอย่างเปอร์เซียนะอย่าง ซีเรียอย่างนี้ฮะ ทีมในอาเซียนเราจะเอาชนะยากแล้วจะเอาชนะยากแล้วจะยอมแพ้แล้วแต่ถ้าทีมถ้าทีมต่ำลงมาหน่อยนะ ถ้าเราไปเล่นดอนกับเขานะในในย่านบ้านเราเนี่ยเราจะแพ้ทันที หรือเราจะลำบากทันทีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ทีมชาติไทยของเราเนี่ย เป็นทีมที่ที่อยู่เบอร์หนึ่งของของอาเซียนน่ะบอกตรงตอนนี้ เราทำอันดับเรามาถึงขนาดนี้แล้วเราพิสูจน์ตัวเองในระดับเอเชียมาพอสมควรแล้วนะครับ มันทำให้เพื่อนบ้านของเราเนี่ยทุกทีมไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ฟิลิปปินส์นะ แม้กระทั่งสปป.ลาวเมื่อคืนนี้ นะครับเขาเหนื่อยเขาล้าเขาสู้เขาสู้ขาดใจกับเราอะนะครับในขณะที่นักเตะเราเนี่ย ยังไม่มี passion สู้เท่าเขาเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาสู้ตายกับเราทุกทีมเพราะได้ขึ้นชื่อว่าช้างศึกหรือไทยแลนด์เนี่ย ทุกทีมถ้าได้ชนะเนี่ยมันจะเป็นเกียรติกับทีมเขาอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นเขาจะเล่นกับเราเหมือนนัดชิงชนะเลิศทุกทีมครับ นี่เป็นสิ่งนี่เป็นสิ่งที่อิชิจะต้องเจอทีมชาติไทยเราจะต้องเจอ เพราะฉะนั้นแล้วนะในระหว่างที่เรากำลังฟูมฟักเนี่ยถ้าเราไม่ได้ตัวนักเตะอย่าง top ๆมานะอย่าง พี่เจอย่างสุประโชคเงี้ยฮะ หลายๆตัวนะถ้านิโคลัสมิเกลสันไม่ได้ลงเนี่ย ที่เราไปชนะเวียดนามได้ที่ แอล พี Bank Cup เนี่ยเรามีตัวสำคัญอยู่หลายตัวนะครับ นิโคลัสมิเกลสันก็ได้ลงนะ แล้วก็แดนหลังเราเอเลสดอลลอก็ยืนประจำด้วย แล้วแดนกลางเราก็ยังมีตัวมิดฟิลด์ดีๆที่ไปด้วยนะครับแต่ครั้งนี้นะเราขาดตัวหลักไปหลายตัว คืออิชิลองทีมแบบ แบบว่างเปล่าเลย นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมองว่าเป็นการ เตรียมทีมเพื่ออนาคต เป็นการดูตัวผู้เล่นอันนั้นผมเข้าใจครับเพราะว่าเพื่อนๆมองในแง่ว่าเป็นการอุ่นเครื่องถูกไหมครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมผมเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพเพื่อนๆหลายคนไปแล้วนะครับว่าหลายคลิปแล้วนะครับว่าการแข่งขันใน A Match เนี่ย International A Match เนี่ยผมไม่คิดว่ามันเป็นการอุ่นเครื่อง เพราะผลเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยอันดับเราร่วงไปสองอันดับครับในการเสมอกับลาว และการในเสมอเสมอกับเลบานอนเพื่อนคนไหนเข้าใจว่าเราร่วงมากกว่านั้นเข้าใจผิดนะครับร่วงแค่สองอันดับเราเสียคะแนนแค่สามคะแนนกว่าแค่นั้นเองครับ สามคะแนนกว่าท่านเห็นไหมครับทำให้เราร่วงได้สองอันดับเลย อันดับเราหล่นลงสองอันดับครับจากคะแนนสามคะแนนกว่าเนี่ย อันนี้คือข้อมูลนะครับ เราพอจะเห็นภาพนะที่ผมบอกว่าถ้าเราไปแข่งในย่านอาเซียนเราหรือ AFF ปลายปีเนี่ย ถ้าเกิดเราอ่อนไปปุ๊บเนี่ย เราจะโดนเพื่อนบ้านเราบดขยี้ทันที เขาพร้อมจะบดขยี้เราทุกทีมเลย และการบดขยี้ครั้งนี้มันจะไปสะเทือนใจเพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตาม ระบบ Japan Way ยังไม่เข้าใจระบบฟุตบอลยุคใหม่หลายคนนะ ที่ยังเชียร์บอลแบบเก่าเนี่ย มันจะกดดันเข้ามาหาสมาคมมาหามาดามแป้งมาหาอิชิทันทีครับ และมันจะเป็นเรื่องใหญ่มาก ถ้าเกิดเราไปพลาด นะครับถ้าเกิดเราไปพลาดเพราะเขาเพราะเขาเกินร้อยกับเราทุกทีม ทีมชาติไทยแข่ง AFF เหมือนนัดชิงชนะเลิศทุกทุกแมตช์ครับ จะว่าเปลืองตัวไหมนี่ผมบอกตรงเลยนะสายตาผมอะ ผมถ้าทีมชาติไทยไปตกรอบ AFF มาผมยังไม่มายเลยครับเฉยๆนะผมอะ ไม่รู้สึกอะไรเลยผมเฉยๆเลย แต่ถามว่าเชียร์ให้ชนะไม่เชียร์สิครับทีมชาติผม แต่ถ้าเกิดไปตกรอบแรกมาผมก็เฉยๆครับ ผมไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเลยแต่ การเสมอเลบานอนกับ ทีมสปป.ลาว ในครั้งนี้เนี่ย ทำไมผมมีความรู้สึกลึกๆที่เสียใจ ที่เสียใจไม่ได้โทษอิชินะ เสียใจตรงที่เราไม่ได้อะไรเลย นะครับ passion นักเตะเราก็ไม่ได้ นะครับ คะแนน ranking ฟีฟ่าเราก็ไม่ได้อันดับเราก็ร่วง ถามว่าทีมนี้ถ้าไปแข่ง AFF เนี่ยผมมายไหมผมไม่ได้สนใจครับ ไปให้ดีที่สุดแข่งให้ดีที่สุด เพื่อนบ้านเราเขาจะเขาจะมาแบบถือไม้หน้าสามมาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอยากตีก็ตีไปครับไม่เป็นไรถ้าถ้าเพื่อนบ้านเราจะมีความสุข แต่สำหรับแฟนบอลอีกเป็นแสนคนสิครับในประเทศเราเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าไปพลาดใน AFF นะครับบางคนยังไม่รู้เลยว่าเราร่วงสองอันดับ ในในสิ่งที่มันจำเป็นนะ ในสิ่งที่เราจะก้าวไปสู่ การแข่งขัน เอเชียนคัพในปีหน้าเนี่ยบางคนยังไม่โฟกัสเลยแต่บางคนไปโฟกัสที่ AFF มันก็เป็นเรื่องที่แปลกที่เรามองแบบนั้นผมผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะก่อนหน้านี้ว่า อันตรายที่สุดคือปลายปีนี้ถ้าเกิดอิชิและทีมชาติไทยเราไปพลาดใน AFF เนี่ย ไอ้อันตรายมันมันไม่ใช่ว่าเราเราไปเสียหน้าเราไม่ได้ถ้วยเรารักษาแชมป์ไม่ได้ไม่ใช่ครับ ไอ้เรื่องนั้นมันเรื่องเล็กมาก ไอ้ไม่ได้ถ้วยกับ กับอ่าไป ขายหน้ามันมันไม่มีผลกับทีมชาติไทยเราเลย มันไม่มีผลกับแรงกิ้งฟีฟ่าเรามันไม่มีผลต่อการไปสู่ระดับเอเชียของเราเลย แต่สิ่งที่อันตรายกับเราที่สุดคือแฟนบอลไทยเราที่ยังไม่เข้าใจนี่นะ บรรยากาศฟุตบอลไทยที่ยังไม่เข้าใจมันจะเกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นแล้วมันจะเกิดนะครับแรงสะท้อนกลับที่รับไม่ได้ที่เราไป เสมอฟิลิปปินส์ไปแพ้สิงคโปร์นะสมมุติ ถ้าเราไปเสมอทีมอย่างทีมชาติลาวอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ว่าทีมชาติลาวไม่ดีนะ ผมถือว่าทีมชาติลาวเล่นดีนะ แต่ผมคิดว่าในเส้นทางหรือเวนี้เนี่ยมันมันไม่มีประโยชน์มากพอที่จะทำให้ทีมไทยเราดีขึ้นนะ ผมคิดอย่างนี้นะผมไม่ได้คิดว่าก้าวข้ามอาเซียนนะทีมเราดีกว่าอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าในระยะนี้ทีมเราไม่ฟูลทีม เราเอานักเตะใหม่เข้ามาและนักเตะใหม่ยังอาจจะยังไม่เข้าใจในระบบนะ ทุกคนก็พร้อมที่จะเล่นแหละแต่ผมเข้าใจว่าอย่างอย่างเพื่อนมาคอมเมนต์นี่ถูกต้องเลยครับว่า แน่นอนครับได้เคยได้ยินข่าวว่าอิชิบอกว่าเล่นเนี่ยอย่าให้เสียบอล พยายามเล่นอย่าให้เสียบอลให้คู่ต่อสู้ จนจนถึงขั้นว่าเขาไม่กล้าโยนเข้าไปหน้าประตูว่ากลัวเสียบอลนะ อันนั้นอันนั้นมันก็เป็นความเข้าใจผิดที่มันตลกมากที่ผมคิดว่ามันน่ามันอาจจะใช่นะ คือดูทุกคนเนี่ยพยายามจะครองบอลเนี่ยรักษาทรงบอลให้ดีที่สุด จนลืมบุกไปครับจนลืมกล้าได้กล้าเสียอันนั้นก็เกินไปครับผมรู้สึกว่ามันเกินไปเหมือนกัน ก็แสดงว่าน้องๆเขาตั้งใจกันมากตั้งใจจนมากเกินไปตั้งใจจนไม่รู้ว่าไอ้ที่เล่นตอนนี้ถ้า ถ้าผมเป็นกัปตันทีมนะนายรู้ไหมนายลงไปถ้าเกิดเราแพ้หรือว่าเราเสมอวันนี้เนี่ยอันดับโลกเราจะร่วง สองสาม อันดับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตเราตอนแข่งขันในอนาคต ที่เราหวังว่าเราจะขยับอันดับขึ้นไปแซงจีนได้ที่เราหวังว่าจะมีรายได้เข้ามาในประเทศเราค่าตัวเราพวกเราจะได้เพิ่มขึ้น เราจะได้มีโอกาสไปแข่งอยู่ลีกนอกมากขึ้นถ้าอันดับโลกของเราเพิ่มขึ้น มีโอกาสนะครับที่จะ มีโอกาสจะไปรับฝีเท้ากับกับทีมในระดับลึกๆและอยู่โถดีๆ เงินสนับสนุนสมาคมจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ถ้าเราเสมอเรา งานนี้นะเราเสียหลายล้านนะ อันดับโลกเราร่วงด้วย ถ้าถ้ารู้อย่างนี้สู้ตายเลยครับ โยนไปเนี่ยนะครับเพื่อนข้างหน้าจะได้เลยไม่ได้โค้ชชีสั่งว่า โค้ชดีสั่งว่าอย่าเสียบอลนะ ก็อย่าเสียบอลตอนบิ้วเนี่ยตอนโยนก็โยนไปเถอะครับมันเสียก็ช่างมันเถอะมันอยู่หน้าประตูเสียมันเสียเข้าประตูไปหรือคู่แข่ง คู่แข่งเขาแย่งได้ก็เรื่องของเขาโยนไปเถอะครับ ถ้าพูดแบบนี้นะสู้ตายกันโยนบอลเข้านะครับพาสบอลพยายามบุกตะลุยเข้าไปตรงหน้าประตูเขาอะ กับทีมที่เขาตั้งรับแบบนี้แบบรถบัสเนี่ย ผลสกอร์จะไม่มาแบบนี้เลย มันมีหลายเรื่องครับที่ ที่ผมคิดว่านะ หัวใจนักเตะเราเนี่ยที่จริงแล้วนะ จะจะสู้อยู่แล้วแหละ แต่ผมคิดว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเทคนิค แท็กติกต่างหาก และตอนนี้สิ่งที่ที่ผมรู้สึก เสียดายมากๆคือ อิชิทำทีมสอง สองแมตช์เนี่ย เราไม่ได้อะไรเลย นะครับบางคนบอกว่าได้สิได้ลองตัวผู้เล่นลองตัวผู้เล่นแล้วยังไงครับเสมอสปป.ลาวถ้าเราไปเจอทีมในในสายเราใน AFF เนี่ย เราไปแบบนี้มันดีตรงไหนครับ สองแมตช์เนี่ย นะครับเสมอเสมอตัวไม่เสมอตัวครับ ranking ฟีฟ่าที่เราสะสมมาด้วยความยากลำบากเนี่ย มันร่วงครับ ร่วงสองสองดับด้วย มันเศร้ามาก แล้วบางคนบอกว่าไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวเราเตรียมทีมไป AFF ไอ AFF เนี่ยผมไม่สนใจหรอกครับนี่บอกตรงเลยนะ จะตกรอบผมก็ยังเชียร์ช้างศึกอยู่ ผมพูดแค่นี้แหละนะครับแต่ถ้าเข้ารอบได้ได้ถ้วยได้ผมก็ดีใจ แต่ถามว่ามันร้ายแรงไหมถ้าจะตกรอบ AFF ไม่ร้ายแรงครับไม่มีผลอะไรกับทีมชาติไทยเลยนอกจากเสียหน้า และเสียหน้าแบบนี้ผมไม่มายด้วย ผมคิดว่ามันไม่สำคัญกับการก้าวเดินไปสู่ระดับเอเชียนะ ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีทีมอีกเป็นสิบสิบทีมที่อยากเอาชนะเราในในย่านอาเซียนนะ หมายมั่นปั้นมือที่จะชนะไทยให้ได้อะนะครับก็จะได้คุยจะได้โม้กันในย่านอาเซียนนะ ก็ให้เขาพูดพูดกันไปครับมันมันไม่เกี่ยว แต่ประเด็นว่าตอนนี้อิชิกำลังเดินเดินเข้าไปสู่จุดไหนอะ เดินเข้าไปในป่าที่ไม่รู้จัก เดินเข้าไปท่ามกลางเนี่ยสายตาทุกทีมเขาจ้องจะเอาชนะทีมชาติไทยเขาจ้องจะแย่งแชมป์กับเรา ในขณะที่มันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์นักเตะเรามามาไม่ครบ นะครับและระบบของอิชิเนี่ยเป็นระบบ ที่ใช้ต่อสู้กับทีมระดับสูงในย่านเอเชีย ถามว่าทำไมทำไมเราสู้กับเอเชียได้เพราะตอนนี้เนี่ยระบบเรายังไม่สามารถเอาชนะทีมในย่านเอเชียได้ไงครับ เราต้องการฟูมฟักไปอีกสักระยะหนึ่ง โดยการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่น และการเล่นอย่างฉลาดและใช้ตัวผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพในแดนหน้า ในการที่เอาประตูเอาประตูคู่ต่อสู้ มันจึงเป็นสกอร์ที่ยังไม่เยอะเพราะว่าเพิ่งเริ่มต้น เรากำลังฟูมฟักทีมเราอยู่ แต่ AFF เนี่ยเราไม่ได้สามารถเอาพี่เจมาได้เอา เอานักเตะได้หลายคนที่ฝีเท้าจัดจ้านที่เป็นตัวหลักของเรามาได้เราไม่ได้ฟูลทีม พอเราไปอ่อนนิดหนึ่งปุ๊บเนี่ยผมบอกแล้วไงครับว่าทีมในย่านอาเซียนเนี่ย จะสามารถเอาชนะทีมที่ยังไม่ถึงระดับเอเชียได้ทันที เราจะโดนเขายำครับ นอกจากนะ นักเตะของเราในทีมนะ วันนี้ที่ผมเห็นลางร้ายเพราะว่านักเตะของเรายังไม่เข้าใจแท็กติกและหัวใจยังไม่เกินร้อย ท่านลองนึกสภาพสิครับว่านักเตะที่หัวใจไม่เต็มร้อยนะ แปดสิบ เก้าสิบ ไปเจอกับคนที่เขามีหัวใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เขา คือถือมีดคนละอันนะ นะครับถือมีดคนละอัน คนที่ถือมีดยังไม่ถึงระดับเอเชียนะเดินเข้าไปเดินเข้าไปในป่าเนี่ย คนที่เขาซุ่มอยู่เขาใจเกินร้อยเนี่ยเขาจ้องเขม็งใส่คุณนะ กับคุณถือมีดยังเก้ยังกังอ่ะ พอจะเห็นภาพไหมครับ คุณว่าใครจะโดนแทง เอาแค่นี้แหละ นอกจากนักเตะของเรานะ นักเตะของเราที่เป็นยังบัตรเนี่ย ต้องสู้ตาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกทีมไม่ว่าจะเป็นบรูไนไม่ว่าจะเป็นติมอร์ไม่ว่าจะเป็นลาว ต้อง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพุ่งเข้าไปแทงอย่างเดียวเลย ต้องไปแบบนั้นครับ ผมถึงเรียนท่านผู้ฟังที่เคารพไงครับว่าเจอกับลาวผมจะเห็น passion เด็กเห็น passion นักเตะเราผมก็เห็นจริงๆครับวันนี้ ผมบอกไว้เลยใจยังไม่ถึงร้อยอ่ะ แล้วมีเพื่อนมาคอมเมนต์ถูกต้องครับโค้ชอีสั่งว่าอย่าเสียบอลเขาก็ไม่ยอมเสียบอลจริงๆจนไม่โยนไปหน้าประตูอ่ะเพราะกลัวเสียบอล มันเป็นตลกร้ายนะผมผมฟังแล้วมันมันจริงนะ คือน้องๆเขากลัวเสียบอลนะจนไม่กล้าที่จะเสี่ยงเข้าไปหน้าประตูคู่ต่อสู้อ่ะ ก็ก็เคาะวนอยู่นั่นฮะวนซ้ายวนขวาอยู่นั่นนะ พอจะเข้าไปหน่อยนึงกลัวเสียบอลก็ ส่งบางครั้งส่งกลับหาผู้รักษาประตูอ่ะ ผมไม่เคยเห็นบอลส่งกลับหลังแบบนี้มาเป็นสิบปีเลยนะจะเพิ่งมาเจออีกแล้วในรอบเนี้ย เพราะอะไรครับเพราะกลัวเสียบอลครับ นี่เขาเรียกว่าถือมีดเข้าไปเก้งกังครับเข้าไปในย่านอาเซียนเข้าไปในป่าอาเซียนโดนโดนหมดครับเขาเขาจ้องทีมชาติไทยอยู่แล้วนะ ตรงจุดนี้ต้องแก้ให้ได้ครับ ที่จริงแล้วมันไม่เหมาะกับอิชิเลยนะจะทำทีมไปไปลุยอาเซียนมันมันต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรฮะ มันต้องภูทรหน่อยนะไปลุยอาเซียนเนี่ยมันต้องเก๋าหน่อยมันมันต้องนักเลงหน่อย จับอะไรได้จับไม้หน้าสามได้ก็ต้องตีเลยครับ นะครับดึงตัวไหนในไทยลีกได้ตัวจัดจ้านต้องดึงเข้ามาแล้วครับ ไม่เกี่ยวกับระบบที่ไปแข่งบอลโลกเลยตอนอาเซียนเนี่ย เอามาเลยครับมัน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 ต้องมวยวัดแล้วแหละ ลงอาเซียนมันมันต้องบูบูแล้วแหละ มันต้องกำมีดไม่พอครับต้องเอาผ้าพันมือด้วย กลัวมีดหลุด ต้องเข้าไปเกินร้อยต้องไปแบบนั้นครับ แต่ทีมแบบอ่าอิชิเนี่ยมันเหมาะสำหรับระดับแข่งเอเชียนคัพระดับแข่งคัดบอลโลกครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่ผมพูดมาตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ผมอยากให้ท่านทราบบรรยากาศที่ผมพูดมาตลอดน่าจะเป็นเดือนนี้เลยนะผมพูดเกี่ยวกับเรื่องเอเชียนคัพว่า มันจะมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับเรื่องแฟนบอลเราเข้ามาหาสมาคม นะครับหลายคนเขาจ้องอยู่แล้วแหละ นะครับที่จะโจมตีเข้ามาเนี่ย เราครอบครัวฟุตบอลไทยรักทีมชาติไทยจะต้องเข้าใจนะจุดนี้นะว่าเรากำลังเดินอยู่ตรงไหน สิ่งที่ผมสิ่งที่ผมเสียใจอยู่อย่างเดียวตอนนี้นะ เสียใจที่ ranking ฟีฟ่าเราอันดับโลกเราหล่นลงมาสองอันดับเสียใจที่สุดครับตอนนี้ แต่ถามว่ากังเสียใจเพราะว่ากังวลกลัวจะไม่ได้ถ้วยอาเซียนไหมไม่เกี่ยวครับผมไม่ได้เรื่องนั้นเลย แล้วผมคิดว่าจะมี จะมีพลังที่เป็นด้านลบ นะครับถาโถมเข้าใส่อิชิและสมาคมอย่างหนักเลยช่วงแข่ง AFF ถ้านักเตะเรายังไม่เข้าใจคอนเซปต์นะ นักเตะยังบัตรเราเนี่ยนักเตะเรานี้เนี่ย หลายๆตัวนะผมไม่พูดว่าทั้งหมดนะที่แข่งสองแมตช์เมื่อกี้เนี่ย สามารถใช้แข่งไปยาวไปถึงบอลโลกได้ครับบางคนนะไม่ใช่ทั้งหมด แต่นะครับนักเตะที่มาแข่งสองแมตช์เนี่ยยังไม่เหมาะที่จะไปแข่งกับ AFF ครับ ตรงนี้จะต้องปรับทัศนคติกันใหม่เลยว่าเรากำลังจะแข่งในทัวร์นาเมนต์อะไร เราจะกำลังจะแข่งกับอะไรเนี่ย อิชิอิจะต้องเสริมทัพที่โหดมันฮาเข้ามามากกว่านี้ ให้มันคืนเคงมันยุคมาโน่ ถึงจะปราบอาเซียนได้ นะครับเหมือนยุคซิโก้ มาโน่โพกิ้งอ่ะเหมาะสำหรับอาเซียน สำหรับปราบอาเซียน นะครับ เหมือนช้างพระนเรศวรน่ะปราบหงสานะ แต่อิชิเนี่ยเหมาะที่ที่จะทำทีมที่จะแข่งในระดับเอเชียครับ เหมาะทำทีมที่จะแข่งในระดับ ฟุตบอลโลกครับ เหมาะที่จะทำให้ทีมชาติไทยยกระดับขึ้นน่ะนี่คืออิชิเหมาะมากๆและเขาทำทีมแบบนี้มาตลอดและอิชิจะต้องทำอย่างไรก็ได้ในการเดินเข้าป่าครั้งนี้เนี่ย จะสามารถรอดไปได้ ตรงนี้มากกว่าไอ้รอดที่ว่านอกจากคู่แข่งเขาเกินเกินร้อยกับเรานะทุกทีมเลยเขาจะเอาชนะไทย ก็ต้องรอดจากแฟนบอลเราที่ไม่เข้าใจอีกถ้าเกิดไปพลาดท่าขึ้นมานะ เขาไม่มองนะว่าเอเชียนคัพครั้งหน้าอิชิจะปั้นทีมไปฟุตบอลโลกเราอาจจะมีความหวังเขาไม่มองตรงนั้นนะเขามองกันว่า คุณไปเสมอฟิลิปปินส์ได้ไงคุณไปแพ้สิงคโปร์ได้ไง หรือคุณไปเสียลูกหนึ่งแล้วคุณตกรอบมาได้ไงคุณไม่สามารถจะยิงประตู ลาวได้เนี่ยคุณเสมอลาวมาคุณตกรอบมาเนี่ย นะครับผมว่าไม่มีที่ฝังเลยถ้าแบบนั้นนะ ถ้ามีกระแสโต้กลับนะเพราะฉะนั้นเราต้องมีภูมิต้านทานนะครับ จะต้องรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เรากำลังจะแข่ง AFF คืออะไร ถ้าเพื่อนมองเห็นณจุดนี้นะครับเราจะสบายใจตอนนี้เราสูญเสียอย่างเดียวคือเราร่วงมาอันดับที่เก้าสิบแปดถามว่า เรากลับขึ้นไปอีกได้ไหมได้ครับไม่เป็นไร เสียใจนิดหน่อยแค่นั้นเองเสมอเราไม่เสียหน้าครับเฉยๆผมอะ แต่ผมเสียใจว่าน้องๆที่เตะตอนนี้เขายังไม่ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตอนนี้เนี่ยว่ากำลังจะเจอกับอะไรเนี่ยนักเตะเราเนี่ย เขายังไม่เข้าใจเขาจะไปแข่ง AFF เนี่ย ไม่รู้อิชิจะทำไงก็ไม่รู้เขาต้องรอดูอีกครั้งหนึ่ง ถามว่า AFF เนี่ยมีคะแนน ranking ฟีฟ่าให้ไหมมีครับ แต่ต้องกราบขออภัยมีเพื่อนมาถามนะว่าเขานับคะแนน ranking ฟีฟ่าใน AFF ยังไงเนี่ยตรงนี้ผมยังค้นหาไม่เจอนะแต่ที่ทราบคร่าวๆมันน่าจะได้ประมาณถ้าเกิดเราเข้ารอบชิงได้นะ มันน่าจะได้ประมาณ แปดถึงสิบ คะแนนซึ่งจะถามว่ามากไหมมันก็มากอยู่แต่ก็ไม่มาก ไม่มากมายเกิน FIFA Day หรือ ปีหน้านะเราจะเก็บเป็นกอบเป็นกำได้ตอน คัดเลือกนะ ฟุตบอลเอเชียนคัพ ตรงนั้นเราจะได้เยอะครับ ถ้าเราพลาดตรง AFF เราไม่ต้องเสียใจ สำหรับผมนะไม่ได้แชมป์ AFF ผมก็เฉยๆนะบอกตรงนะ ต้องกล่าวขออภัยเพื่อนที่หวังแชมป์ AFF นะครับสำหรับผมเฉยๆเลยมันไม่เกี่ยวกับอนาคตของทีมชาติไทยเลยสักนิดเดียว มันมันเป็นอะไรที่มันเป็นความบันเทิงในย่านบ้านเราเฉยๆ คะแนน ranking ฟีฟ่ามันก็ไม่ได้เยอะมากมายถึงขั้นว่าเราต้องซีเรียสแต่ผมกลัวน้ำผึ้งหยดเดียวเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาในสมาคมและปัญหากับโค้ชอิชิ เนี่ยบอกตรงไปตรงมาเลยคลิปนี้พูดตรงที่สุดละ เพราะ AFF นี่แหละ จะทำให้นักเตะไทยเราเสียคนนะเพราะว่าน้องๆเขาไม่ได้เอาผ้าพันมือเข้าไปในป่านะ เขาไม่ได้เอา เอาเอาเชือกมัดมือใส่มีดเข้าไปในป่า เขาเดินเล่นไปมีดเขาก็พกอยู่ตรงเอว ไม่เอามาถือไว้ด้วยซ้ำไป ในขณะที่คู่แข่งเนี่ยเขามีทั้งมีดเขามีทั้งอะไรบ้างก็ไม่รู้เขาเตรียมจะขย่ำเราอะ มันแตกต่างนะครับกับกับฟุตบอลเอเชียนะครับ AFF เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้อันตรายมาก ดังนั้นนะถ้าเกิดเราแข่งกับลาวนะเราเราแข่งกับ ทีมชาติเลบานอนถ้าแข่งกันแบบนี้ถ้าถ้า passion เด็กเรามีแค่นี้เนี่ย ลำบากครับเราต้องทำให้ได้อย่างน้อยกับเท่ากับ แอล พี Bank Cup ที่เราแข่งกับเวียดนาม ซึ่งผมคิดว่านะถ้านิโก้ รับปากว่าจะกลับมาช่วยทีม ถ้าเราได้เจ้าเช็คสุประโชคมาช่วยอีกคนหนึ่งได้แพทริกกูตาฟสัน นะครับมาจากนาราครับ แล้วก็เราได้สุพนัทเหมือนตาแล้วฟอร์มฟอร์มทีมดีแล้วเสริมตัวผู้เล่นในทีมนี้ชุดนี้นะเข้ามานิดหน่อยส่วนที่จำเป็นและ ถ้าได้วีระเทพป้อมพันธ์มายืนกลางได้ยิ่งดีครับจุดนั้นเราจะได้แชมป์ แต่ถ้าเกิดอิชินะครับใช้ผู้เล่น ในมิตินี้นะ น้องๆเลือดใหม่ในมิติที่เสมอลาวเนี่ย จะต้องบอกน้องๆใหม่นายต้องสู้ตาย นายทำแบบนี้ไม่ได้ถ้านายทำแบบนี้นายไม่รอดออกจากป่านี่หรอกป่าเอเวฟเนี่ย นายไม่มีทางหลุดป่านี่ออกมาได้เลย เขาจะขย่ำนายอยู่ในป่าเนี่ย ต้องโยน ได้ไม่ได้ก็ต้องโยนต้องวิ่งกันก่อนนะ เล่นเล่นแบบบอลอบตก็ว่ากันไปเล่นแบบบอลวัดก็ว่ากันไปไม่ต้องไปสนใจอะ เล่นทุกอย่างที่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ต้องแบบนั้นครับ นี่คือ ยังไงล่ะฮะ ถ้าเป็นเพลงเพลงเราก็ Welcome to the Jungle เลยครับงานเนี้ย มันมันต้องแบบนั้นครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมผมจะพูดให้เพื่อนฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรครับว่า หลายคนนะอาจจะเป็นห่วงเกี่ยวว่าเราจะ ไป AFF ไม่ได้เพราะทีมนี้หรือเปล่า เพื่อนคงพอจะเห็นภาพนะครับที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย และเราอย่าลืมหลงลืมนะ ว่าเส้นทางของเราคือก้าวไปตรงจุดที่เอเชียนคัพปีหน้านะเก็บคะแนน ranking ฟีฟ่าในรอบคัดเลือกให้ได้เยอะ และนักเตะหลายๆคนที่เรียกมาจะต้องฝึกฝนให้เขาเป็นนักเตะระดับเอเชีย อย่าเพิ่งให้น้องๆหรือว่านักเตะฝีเท้าดีๆที่กำลังฟูมฟักทีมดีๆของเราเนี่ย ต้องไปบุบสลายหรือเสียหายกับทัวร์นาเมนต์ในบ้านเราที่เขาเล่นเต็มร้อยเต็มล้าน เวียดนามถึงขั้นทิ้งฟีฟ่าเดย์ไปซุ่มซ้อมที่จะมาเก็บเราอะนะครับอินโดนีเซียโอนตัวแล้วครับ มาเลเซียไม่รู้ซุ่มว่าไงมั่งอ่ะ ก็คงจะใช้ได้ชนะลาวมา สามหนึ่งอ่ะ อย่าให้ไปโดนตรงนั้นแล้วแฟนบอลไทยเราก็อย่าขย่ำทีมเราเอง นะครับอย่าบูลลี่นักเตะ อย่าต่อว่าโค้ช แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมพยายามจะกระตุ้นเตือนน้องๆทุกคนนะ ที่เป็นนักเตะไทยที่ไปแข่ง AFF ว่าคุณต้องเกินร้อยนะ หัวใจคุณเล็กไม่ได้เลยหัวใจคุณต้องใหญ่กว่าช้างนะ เพลงเมื่อคืนที่ผมโพสต์เนี่ยผมอยากกระตุ้นว่าน้อง หัวใจเองต้องใหญ่กว่าช้างนะแข่ง AFF เนี่ย ไม่ใช่ของเล่นนะ ไม่งั้นไม่ได้ออกจากป่านะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้กันและเราต้องช่วยกันให้กำลังใจทีมชาติไทย ผมคิดว่ามันเหมือนเชือกมันกำลังจะพันหมุนวนแล้วมันจะหา มันจะหาปลายเชือกไม่เจอเราจะเราเราจะแก้เชือกตรงนี้ไม่ได้แล้วมันก็กลายเป็นปม พอปมเสร็จปุ๊บมันจะเกิดปัญหากับวงการฟุตบอลไทยครับ คลิปนี้ผมอาจจะไม่พูดไม่ปฏิปต่อแต่ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆตั้งใจฟังผมพูดมาดีๆเพื่อนๆจะเห็นภาพเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและเราควรจะวางใจไว้ตรงไหนนะครับเกี่ยวกับหนทางข้างหน้าภายในเดือนสองเดือนถึงปีใหม่นี้ครับสำหรับทีมชาติไทย สถานการณ์เราเป็นอย่างไรบ้างเคลียร์ครับคลิปนี้ผมคิดว่าผมพูดครบแล้ว นะครับไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรนั่งพูดให้ฟังนี่แหละ จากความรู้สึกจากสิ่งที่ผมมองเห็น อย่าให้สิ่งใดที่มันบิดเบือนนะ อย่าให้กระแสที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย มาทำลายช้างศึกนะ ช่วยกันนะครับครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่านครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์ ฮู